นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อม แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มี คุณโยมห้างง้วน โสพลวัฒนพงษ์เหงและครอบครัวนะร่วมสร้างพระพุทธมงคลมา900 บาท แล้วก็ นะคุณโยมณัฐธิดาโปร่งธุระนะก็ร่วมทำบุญ สร้างพระพุทธมงคลมา300 บาท ก็โมทนากับญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ร่วมทำบุญกันมา สำหรับ พระพุทธมงคลญาติโยมนะตอนนี้ก็ มาแล้วนะ ซึ่งอาตมาก็คาดการณ์ว่า จะมาในวันที่ 9 มิถุนายน ปรากฏว่าไม่ใช่นะมาวันที่ 10 มิถุนายน ซึ่งพอมาถึง อาตมาก็ให้ช่าง ได้จารึกนาม ประจำแต่ละพระองค์นะแต่ละองค์ละองค์ ยกเว้นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่า มีอยู่แล้ว นะก็เป็นพระอนุพุทธะ โดยเริ่มจารึกนามตั้งแต่พระอัญญาโกณฑัญญะเถระ พระมหากัสสปะเถระ พระอานนทเถระพระสารีบุตรเถระ พระอุบาลีเถระ พระอานนทเถระ พระความปฏิเถระ พระมหาโมคคัลลานะเถระ แล้วก็พระ ราหุลเถระ ครบนะก็ ออกไปจุดธูป108 ดอก รับ องค์พระ นะที่เพิ่มมาทั้ง8ก็พอจุดธูป108 ดอก ฟ้าก็มืดมา แล้วก็ เหมือนกับรับรู้รับทราบนะประพรมน้ำ หยาดน้ำฝนลงมา พอประมาณ จนช่วงค่ำของวันศุกร์ หลังจากช่างเดินทางกลับไปแล้ว ประมาณ 6 โมงเย็นนะญาติโยมปกติก็เป็นช่วงเวลา ก่อน 6 โมงเย็นนี้อาตมาจะต้องขึ้นไปพรมน้ำมนต์ ที่มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ ปรากฏว่าเดินลงมาเดินไม่ไหวนะมันเมื่อยมันเหนื่อย มันล้าไปทั้งตัว ปรากฏว่ามืดไปหมดเลยนะมืดไปหมดก็คือ ฟ้ามืดมาเลย แล้วก็พอไปยืนอยู่ข้างนอกเท่านั้นนะ ฝนก็ตกลงมา ปรากฏตกเมื่อวันศุกร์นี่หนักมากญาติ นะฝนตกหนักมาก ระยะเมตรหนึ่งระยะ100 เมตรเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย ตกหนักประมาณ25 นาทีประมาณนั้น ตกอย่างหนักเลย เหมือนกับเป็นการต้อนรับ พระพุทธมงคล ครบบริบูรณ์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองญาติโยมนะครบบริบูรณ์แล้ว องค์พระนะญาติโยม มาประดิษฐานอยู่ เป็นขวัญเป็นกำลังใจ เพราะ เมื่อเรา ได้ระลึกนึกถึงบทสวดมนต์ บทคาถา นมัสการ พระพุทธมงคลแล้วนะคาถาพุทธมังคลคาถาแล้วก็ได้กำลังใจ นะได้กำลังใจว่า เรา ได้ทำนัยยะ ที่ครูบาอาจารย์ ได้ให้เอาไว้แล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์ท่านไหนนะที่ท่านได้ให้นัยยะเอาไว้ โดยท่านได้แต่ง คำนมัสการหรือคำคาถา พระพุทธมงคลเอาไว้ ซึ่งเรากล่าวว่าเป็นคำนมัสการพระอรหันต์8ทิศ ตามจริงชื่อว่าพระพุทธมงคล นะเราก็ได้ ทำนัยยะ ที่ครูบาอาจารย์ ได้รจนาไว้ ให้เต็มบริบูรณ์ นะเรียกว่าเป็นพระพุทธมงคล ให้ได้กราบไหว้ให้ได้บูชาพระพุทธมงคลที่เห็นรูปลักษณ์ นะได้ระลึกถึงได้ ว่านี่คือพุทธมงคล ไม่ใช่อรหันต์8ทิศ เพราะว่าถ้าพระอรหันต์8ทิศ ขาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ เพราะสำคัญที่สุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ อยู่ตรงกลาง เพราะเมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้มี พระอนุพุทธะทั้ง8องค์รอบ แล้วก็มี พระอนุพุทธะอีก นะ หลายร้อยหลายพันพระองค์ แต่จุดศูนย์กลาง ก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ฉะนั้น นัยยะที่ครูบาอาจารย์ได้ให้เอาไว้ อาตมาเองก็ได้ทำสำเร็จลงเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะก็คือเมื่อตั้งครบ ก็ชื่อว่า นัยยะที่ครูบาอาจารย์ได้ให้เอาไว้ก็สำเร็จ เป็น มหาเจดีย์อภัยทาน พุทธมงคล ให้ญาติโยมได้กราบไหว้อันนะ อนุโมทนากันญาติโยมนะก็ ถึงแม้ว่า ญาติโยมทำบุญมาอย่างไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะเราก็ค่อยๆทำบุญกันไปจนกว่าจะครบ นะจำนวนสร้างขึ้น นะ ก็พิจารณาดูนะญาติโยม พระพุทธมงคลเนี่ยก็เหมือนกับมาประจำอยู่ ตามลักษณะของดาวนพเคราะห์ ดาวนพเคราะห์เนี่ยก็คือพระเกศเนี่ยจะก็อยู่ตรงกลาง นะก็คือ ก็อาราธนาองค์พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ประทับอยู่ตรงกลางซึ่ง เป็น กึ่งกลางนะ สูงสุดนะของ บุคคลที่คนบูชาคนเคารพ แล้วก็พระจันทร์นะทิศบุรพาก็อาราธนา พระ อัญญาโกณทัญญะ ซึ่งเป็นผู้รู้ราตรีนาน เป็นผู้ที่เป็นพราหมณ์นะที่ทำนายทายทัก พุทธองค์ นะโดยชี้มือที่นิ้วเดียวเลยบอกว่า พระกุมารองค์นี้ จะต้องเป็น พระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน นะ แล้วก็ ทางทิศอาคเนย์นะพระอังคารก็อาราธนา พระมหากัสสปะเถระมานะประจำวันอังคาร วันพุธญาติโยมทิศทักษิณก็อาราธนา พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเถระอาคราเบื้องขวามา ประจำอยู่ ทางทิศหรดีนะคือวันเสาร์ ก็อาราธนา พระอุบาลีเถระ มาประจำอยู่ นะเป็นเอกลักษณ์ญาตินะ ถ้าคนเกิดวันจันทร์นี่ก็ต้องศึกษาเรื่องของพระอัญญาโกณทัญญะให้ดีนะก็จะ เป็นลักษณะควรค่าแก่การปฏิบัติอย่างนั้น พระอังคารก็ต้องศึกษา เรื่องราวของพระมหากัสสปะเถระให้ดี พระนะคนเกิดวันพุธกลางวันก็ต้องนะใจพระนะ ก็ต้องให้มีปัญญาเหมือนกับพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรจะดี คนเกิดวันเสาร์นะก็ต้องมีวินัย นะมีวินัยเหมือนกับพระ อุบาลีเถระนะจึงจะดี คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยลักษณะเป็นวันครู ผู้เป็นครูก็ต้องเนี่ยเหมือนกับ นะ พระอานนทเถระนะญาติ ซึ่งเป็นพหูสูตรนะ เป็นเอตทัคคะหลายตำแหน่งนอกจากเป็นพหูสูตรแล้วนะเป็นพุทธศาสเป็นพุทธนะพุทธุปถากด้วย แล้วก็เป็นผู้มีสตินะเป็นเลิศในตำแหน่งหลายตำแหน่ง โดยเฉพาะ การระมัดระวังของท่านพระอานนทเถระนี่ก็ เป็นพิเศษเลย นะฉะนั้นครูเนี่ยก็ต้องเอาแบบอย่างของ ท่านพระอานนทเถระนะ ที่จำได้ดีมากนะเป็นพหูสูตร ส่วน วันพุธกลางคืนนะราหูนะพุธกลางคืน ก็ต้องบูชาอะไรยัดนะหนักไปทางบูชาเหมือนกับพระควัมปติเถระ นะบูชา ควรบูชา ส่วน พระศุกร์นะประจำวันศุกร์นะ ก็เป็นพระมหาโมคคัลลานะ นี้ก็จะได้ดีเพราะเพื่อนนะได้ดีเพราะ เพื่อนที่ดีก็คือพระ ธรรมเสนาบดีสารีบุตรนะตอนที่ การจะได้เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายก็เนี่ยเห็นเพื่อนได้มาชวนไป ปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ส่วน วันอาทิตย์นะมีศักดิ์มีเดชนะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเดชมีศักดิ์ ต้องเหมือนกับพระราหุล นะจึงจะดีจะปลอดภัยพระราหุลเถระนี่เป็น พระ โอรสของพระพุทธเจ้าเลยนะ แต่ก็ เป็นผู้ที่ ว่าง่ายสอนง่าย แล้วก็เป็น บุคคลที่ ใฝ่ในการศึกษา นะเรียกว่าใฝ่ในการศึกษา ยินดีในการศึกษานะฉะนั้นเนี่ยแต่ละวันละวันมีความสำคัญฉะนั้น มีนัยยะ หลายอย่างนะให้เราได้นมัสการกราบไหว้บูชากัน สวดสักหน่อยยัด หันธรรมยังสรพันเยนะพุทธมังคลคาทายโยพนามาสี สัมพุทโธทิปาทังเสโท นิสินโนเจวมัตชิเม โกนทัญโยบุปภาเคจา อาคานเยจกัสสโป สารีปุตโตจะทักขิเน หาราติเยอุบาลิจา ปัจฉิเมปิจานันโท พายเพจะขวัมปติ โมคคลาโนจะอุตตเร อิสาเนปิจาราหุโล อิเมโคมังคลาพุทธา สัพเพอิทาปติทิตา วันทิตาเตจามเหหิ สักการเรหิจปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพโสทีภวันตุโน อิเจวมัจจัน ตานามัสสนยัง นามัสสมาโน รัตนัตยังยัง ปุญญาภิสันทัง วิปุลังอลัตทัง ตัสสานุภาเวนะ หาตันตารายโย เชิญพวกเรามากล่าวพุทธมังคลคาถา ด้วยสารพันยะกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดแห่งสัตว์สองเท้าทรงประทับนั่งอยู่ณตรงกลางด้วย พระอัญญาโกณฑัญญะนั่งทางทิศบูรพาด้วย พระกัสสปะเถระนั่งอยู่ในทิศอาคเนย์ด้วย พระสารีบุตรเถระนั่งอยู่ในทิศทักษิณด้วย พระอุบาลีเถระนั่งอยู่ในทิศหรดีด้วย พระอานนทเถระนั่งอยู่ในทิศปัจฉิมด้วย พระควัมปติเถระนั่งอยู่ในทิศพายัพด้วย พระมหาโมคคัลลานะนั่งอยู่ทางทิศอุดรด้วย พระราหุลเถระนั่งอยู่ทางทิศอีสานด้วย นามเหล่านี้แลชื่อว่าพุทธมงคล พุทธมงคลทั้งปวงประดิษฐานอยู่ณสถานที่นี้ เราทั้งหลายไหว้ พระพุทธมงคลทั้งหลายเหล่านั้นและบูชาพระพุทธมงคลเหล่านั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพุทธมงคลทั้งหลายเหล่านี้ขอความสวัสดีทั้งปวงจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้านมัสการพระรัตนตรัยอันพึงนมัสการโดยส่วนเดียวด้วยประการดังนี้แล้ว ได้ซึ่งความหลั่งไหลแห่งบุญอันใดอันไพบูลย์ ด้วยอานุภาพแห่งความหลั่งไหลแห่งบุญนั้นขอข้าพเจ้า จงมี อันตรายถูกกำจัดหมดสิ้นไปเถิด ญาติโยมนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญ บำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดนะขึ้นไปไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์นะอันใหม่นะ เพื่อ ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวก็กว้างขวางขึ้นดีขึ้น ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้าง เรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้ พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร ญาติโยมนะก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญก็ได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญนะพิมพ์หนังสือ สร้างบ้านแปลงเมืองญาติโยม 1,000 เล่มเล่มละ100 บาทนะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมแล้วก็ร่วมทำบุญ สร้างพระพุทธมงคลนะญาติโยม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะมาร่วมนมัสการ กราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กันแล้วก็มาร่วมสวดมนต์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร